กำลังเข้าหน้าหนาวนะคะ เบิ่ง ต้นไม้สีสันกำลังเปลี่ยนแปลงนะคะ งามแฮงเลยพี่น้อง งามนะคะ งามงาม สวยค่ะ สวยสวย งามแฮงนะคะ เบิ่ง เป็นธรรมชาติของฤดูหนาวเนาะค่ะเนาะ ฤดูหนาวกำลังสิมา พู้นค่ะ เปลี่ยนแปลงหลายสี อุ้ย แจ่มขนาดเด้พี่น้อง พู้น งามนะคะ อาจสิเวียนหัวแหน่จักหน่อยเพราะว่าผู้เว้าถ่ายในรถนะคะ ถ่ายในรถ สวยมากนะคะ พู้นแล้ว ช่วงนี้หลายๆหม้องทั่วโลกนี่โควิดเด้อพี่น้อง โควิด โควิดมาหลายแฮงนะคะ โควิดมาหลายแฮงแซงทางโค้งเลยตอนนี้ อยากให้พี่น้องทุกคนดูแลสุขภาพเนาะ พากันดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเอ้ย โควิดหลายนะคะ เบิ่ง โดยเฉพาะเมืองหนาวนี่ โอ้โห บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย เมืองหนาว นะคะ ตอนนี้กำลังสิขับรถเมือบ้าน ได้ของจากร้านไทยมานะคะ ได้บักฮุงมา หน่อไม้ก็มีนะคะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะ คือว่ามันมีแดด มันก็สิแจ่มๆแหน่จักหน่อย แจ่มๆสักนิดพู้นแล้ว มาซื้อของเพราะว่า อาทิตย์หน้าเริ่มเฮ็ดงานเต็มที่เด้พี่น้อง เริ่มเฮ็ดงานนะคะ งามแฮง เห็นบ่คะใบมัน บ้านเฮาก็งามนะคะ เมืองไทยมีสวยทุกที่ไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขา น้ำตกนะคะ เมืองไทยก็งามแฮงนะคะ งามคนละแบบ งามคนละสไตล์นะคะ อยู่นี่เขาเพิ่นก็งามแบบสไตล์ของเพิ่น คือสไตล์เมืองหนาวก็งามแบบเมืองหนาว บ้านเฮาก็งามแบบเมืองร้อน คือมีทะเลน้ำตกภูเขา อาหารการกิน โอ้ย เลิศเลอเปิดเซอพี่น้องจ๋า อืม โอ้ยเบิ่ง นะคะ โอ้โห นี่เล่าเดอะบาวนี่ ใบใหม่งามแฮง เดี๋ยวค่อยวางอันนี้ก่อน หล่นกลกลงนี่ซะเนาะ น้ำร้อน เป็นน้ำขิงนะคะ <laughs> เพราะต้องข่อยย้านหลายก็ต้องกินน้ำขิงนะ ต้องกินน้ำขิง เพราะว่าย้านโควิดนะคะ เบิ่งต้นไม้ที่แข็งแกร่งทุกนัดฤดูคือต้นสนนะคะ ใบไม่เคยเปลี่ยนสี พูด บ้านเมืองเพิ่นก็จั่งซี้นะคะ สะอาดนะคะ สะอาด อยากให้บ้านเราสะอาดแบบนี้พร้อมเด้ ผู้เว้าก็ได้ แต่บ้านเราก็สะอาดนะคะ บ่ได้ว่าเด้อ <laughs> พูนนะคะ งาม แจ่มมาก แสงแดด ออกมาได้จักหน่อย ตอนนี้เราจะลงไป ลงไปเลยนะคะ พูดแล้ว งามบ่ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ พูดแล้วในช่องของ ที ที คิว ทุ่งกุลานะคะ ที่จริงผู้เว้าน่ะอยากมาผู้เดียวอยู่เด้ แต่ว่าอย่าฟ้าวรถ ข้อยบ่ ข้อยเป็นคนบ่มักขับรถมือสอง ข้อยเลยต้องเอิ้นเพิ่นมานำ เดี๋ยวถ้ามีรถมือใหม่มือใดนะคะ บ่เอิ้นดอกค่ะ ข้อยมาเองผู้เดียวเลย <laughs> เพราะว่าขับมันมั่นใจกว่ากันนะคะ มั่นใจกว่ากัน พู้น พี่น้องเอ้ย พอตอนนี้หน้าหนาว ฤดูใบไม้ร่วงกำลังมานะคะ มันก็สิมีละ แบบนี้เลย เลยนะคะ แต่ว่ามันก็หน้าหนาวปีนี้ก็สิเศร้าๆอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าโควิดนะคะ ถ้าไม่มีโควิด มันสิคึกคักกว่านี้เด้พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเศรษฐกิจ บ่ว่าสิเป็นชีวิตการดำรงชีวิตของทุกคน ตอนนี้โควิดมาการดำรงชีวิตของแทบว่าแทบสิทุกคนบนโลกใบนี้พลิกผันแน่นอนนะคะ บ่ว่าสิเป็นเศรษฐกิจ การดำรงชีวิต ความเป็นอยู่ลำบากกันทั่วหน้านะคะ เศรษฐกิจ บ่ว่าผู้ทำธุรกิจก็ต้องมีการขาดทุนย่อยยับ หลาย หลายแรงนะคะ เพราะว่าโควิด แล้วแถวฝั่งหนึ่งที่มีการประท้วงวุ่นวายอยู่นั่น ขาดทุนหนักกว่าเก่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งโควิดมา ก็ต้องไปเสี่ยงการประท้วงกับโควิด สอง ธุรกิจก็สิ เขาก็ถ้าธุรกิจเขาไปทำประเทศใด ถ้าประเทศนั้นๆบ่มีความมั่นคงเขาย้ายเด้พี่น้อง เขาย้ายเศรษฐกิจออกไปนะคะ ออกไปอยู่ประเทศอื่นที่มีความมั่นคงกว่า บัดนี้ความแย่ตกอยู่ถึงไผนะ ความแย่ตกถึงผู้อยู่นั่นแหละค่ะพี่น้อง ผู้อยู่นั่นแหละค่ะ ความ ความลำบากจะตกถึงผู้อยู่นะคะ คือแย่แน่นอนค่ะ เบิ่งพี่น้องงามอยู่เด้อ ทุกที่บนโลกใบนี้มีสวยสง่าในตัวของประเทศนั้นๆนะคะ ทุกที่ของประเทศหลายๆประเทศบนโลกใบนี้เขามีความงาม ความสวยแบบหลายๆอย่างอยู่ในตัวของมันเองเลยนะคะขอบอกเลย บ้านเฮาก็คือกันบ้านเฮาก็มีดีมีสิ่งสวยงามมีทะเลมีน้ำตกโดยเฉพาะมีอาหารการกินอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วนะคะ บ้านเฮานะคะ พูนในบังได้เมื่อวานนี่เห็นข่าวใครจะไปเมืองไทย
Any um, other lights?
เมื่อวานนี่เห็นเบิ่งข่าวเอ่อการบินไทยมารับคนไทยไปบ้านนะคะโอ้ยพวกว่าอยากไปแฮงอยากไปหลายแต่ว่าหนึ่งโควิดสองเงินบ่พอไปบ่ได้ค่ะโอ้ it's too faster to building the house นี่ It look good. You want to see one bedroom something? ไหน No, you don't fancy that. Okay. Stay where we are then. พี่น้องจ๋าพูดนะคะทางออดหลอดแน่งทางออดหลอดซอดฮอดเฮียนบ่ได้นี่พี่น้องเห็นบ่คะงามบ่แจ่มๆถามเรื่องบ้านซื่อๆก็เครียดบ่แม่นเครียดดอกเราบ่มักเว้าเพราะว่าเราเริ่มสิเป็นผู้เฒ่าแล้วนะคะโอ้ that is sad. It's a deer. พี่น้องจ้าเบิ่งเด้อแจ่มขนาดนะคะแจ่มขนาดเลยข้อยหมายถึงท้องฟ้าเด้อบ่มีฮอดเครื่องบินข้อยอยากให้มีเครื่องบินขับหลายอยู่เพราะว่าหยังอยากมีงานทำนะคะนี่เส้นนี้เส้นนี้ทางเก่าเงียบขนาดเด้พี่น้องแจ่มมากนะคะเงียบแฮงอืมข้อยเห็นกวางตายข้างทางใส่รถชนโอ้โหเอารถแล่นเส้นนี้คือหลายแท้เอาพู้นพี่น้องทาง เห็นบ่คะหน้าหนาวใบไม้ก็สิเริ่มหล่นหล่นหล่นลงจั่งซี้นะคะ เหลือแต่กลางแล้วบัดนี้ อนาคตเหลือแต่กลางนะคะ เพราะว่ามันบ่มีแสงแดด แสงแดดจะผลิตให้ต้นไม้ผลิตใบนะคะ ตอนนี้แสงแดดจากไป อีกไม่นานนี้ ก็จะเป็นหน้าหนาว งามบ่พี่น้อง ข้อยก็ถ่ายไปเนาะ หมู่เจ้าก็เบิ่งไปนะ ต้นไม้นี่สวยมากเลย สวยมากเลย โอ้โห อืม แจ่มจริง มันสิจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่านั่งอยู่ในรถนะคะ งามบ่พี่น้อง สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลย อืม สีสัน จำนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดี